วัยรุ่นยุค 90 ที่ห่างหายจากการเที่ยวหรือสังสรรค์ไปนานฟังทางนี้เลย ค้นพบแหล่ง hang out ที่ใหม่ของพวกเราแล้วล่ะครับ ที่ร้านไฉชั้น1 at Groove Central World การตกแต่งด้านในสวยมากเลยล่ะครับ ถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกมุมเลย จะเป็นมุมบาร์น้ำมุมหน้าเวทีหรือโต๊ะแบบ private ก็มีให้บริการลูกค้าทุกระดับประทับใจ ที่นี่มีอาหารหลากหลายเมนูหลายสิ่งตั้งแต่หมาล่ายันของทานเล่น snack bar เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค็อกเทลม็อกเทลก็มีหมด หรือผู้ที่ชื่นชอบเบียร์สดก็มีหมดเลยครับ ใช่แล้วล่ะครับ ตอนนี้หลังจากทำพิธีกรเสร็จที่เซ็นทรัลเวิลด์เราก็พาทีมงานมาเลี้ยงอาหารและ hang out อยู่ที่ชั้นหนึ่งร้านนี้เขาโดดเด่นมากๆเลยแหละครับ ทั้งเรื่องการตกแต่งผู้คนที่เข้ามา ก็มีแต่วัยรุ่นหน้าตาดีๆเท่านั้นเลย ที่สำคัญราคาอาหารที่นี่คือถูกมาก 20-30 บาทก็เริ่มต้นแค่นั้นเอง จะบ้าไปแล้วนะครับราคาสูงสุดคือ 100 นิดๆ และอาหารทุกเมนูคืออร่อยมาก อยากจะเข้ามา after party หรือจัด birthday ก็เหมาะมากๆเลยเลยครับ นี่เราไปอยู่ไหนกันมาเนี่ยไม่เคยมาที่นี่เลย หรือเราจะแก๊สเกินไปไม่ได้ละ เราต้อง up level ตนเองกลับมาให้ได้ ดนตรีเพราะขนาดนี้มันต่อสิครับ รออะไรอีก และอาหารทุกเมนูคืออร่อยมากๆเลย อยากจะเข้ามา after party หรือจัด birthday ก็เหมาะมากๆเลยล่ะครับใครที่ไม่ได้มาปล่อยใจมาปลดปล่อยพลังวัยรุ่นอย่างเราก็ต้องมาที่นี่เลยร้านไฉครับ ตามชื่อเลยครับรับรองว่าสนุกไฉไรโดดเด่นแน่นอน ฝากไว้ด้วยครับ ถ้ามีเวลาลองแวะสำรองที่นั่งกันได้เลยนะครับรีบมาจับจองเพราะว่านักร้องที่นี่งานดีทุกคนบอกเลยเฮ้ย